เมื่อแม่จีนนะคะออกตามหาลิซ่าค่ะ สักพักนะคะ ลูกสาวก็ออกมาโพสต์แล้วนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานกว่า 10 วันค่ะ ล่าสุดค่ะแม่จีนนะคะ คิดถึงลูกสาวลิซ่าหนักมาก มี account หนึ่งในเว่ยป๋อค่ะ ก็เอารูปนะคะ ตอนที่ลิซ่าค่ะอยู่ที่สนามบินนะคะ เมื่อวันที่ 20 มกราคมปีที่แล้วค่ะ เอามาลงนะคะ เมื่อครั้งที่เธอค่ะมีการเดินทางไปที่จีนนะคะ เพื่อไปถ่ายทำรายการ Youth with You คราวก่อนค่ะ ก็เป็นตอนที่ลิซ่านะคะได้ใส่ชุดสีขาวในเทปนั้นด้วยนะ ก็ทำเอาแม่จีนค่ะ หลายคนต่างก็ออกมาบอกนะคะว่า เอ๊ะทำไมนะไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลย ลูกสาวนะน่ารักมากค่ะ พวกเรานะคะคิดถึงลิซ่าหนักมาก เสียดายนะที่ปีนี้ก็มี Youth with You 3 นะคะ แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้บินไปถ่ายทำรายการที่นู่นนะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะลิซ่ามีการบินไปนะคะ แล้วก็มีการออกทางช่องทางของ VIP นะ ก็เลยมีรูปออกมาให้เห็นค่อนข้างน้อยค่ะ และรูปนี้ค่ะก็เพิ่งมีคนนะคะเอามาลงในเว่ยป๋อด้วยนะคะ หลายคนค่ะก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกทำให้พวกเขาค่ะยิ่งคิดถึงลิซ่าหนักมากขึ้นไปอีกนะคะ และก็ดูเหมือนค่ะว่าความคิดถึงเหล่านั้นนะคะจะส่งถึงลิซ่านะ เพราะว่าล่าสุดค่ะลิซ่าได้มาโพสต์รูปภาพรูปนี้นะคะ ลงใน IG นะคะ ให้บลิงนั้นหายคิดถึงค่ะ ได้ชื่นใจกันเนาะ หลังจากที่เธอค่ะไม่ได้โพสต์ภาพนะคะ ลงใน IG เนี่ยมานานนับกว่า 10 วันแล้วนะ ก็เป็นภาพที่เธอค่ะถ่ายจากงานแฟนไซน์นะคะ ในวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานั่นเอง แต่เอ๊ะ ใครนะคะถ่ายให้กับเธอ รูปนี้ค่ะที่ถ่ายในลิฟต์นะคะ มีเงาสะท้อนด้วยค่ะ เป็นภาพหญิงสาวนะคะ ใส่รองเท้าสีขาว บวกกับกางเกงขายาวสีเทาสะท้อนออกมาด้วยนะ ก็ลองมาทายกันดูค่ะว่าเป็นใครนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะน้องลิซ่านะคะ ก็มาปรากฏตัวแล้วนะคะ แม่ๆค่ะที่จีนก็คงจะชื่นใจขึ้นเนาะหลังจากที่ลูกสาวนะคะหายหน้าหายตาไปหลายวันค่ะแอดก็มาอัปเดตนะคะเรื่องราวของลิซ่านะที่ล่าสุดค่ะเธอเพิ่งจะมาโพสต์รูปภาพ 2 รูปนี้นะคะ ลงใน IG แล้วก็ใน IG Story ค่ะ ก็เพิ่งจะเห็นนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ มีความเคลื่อนไหวนะคะ ประมาณนี้ค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า